สวัสดีครับ ข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับ ยี่สิบห้า รายชื่อลุยฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ประกาศออกมาแล้วครับ รายชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะทีมชาติไทยชุดทำการแข่งขันฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ตามที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ตอบกลับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง International A Match ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับทีมชาติซีเรีย และทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง ที่จะเริ่มแข่งขันในเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จะทำการแข่งขันในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศกาตาร์นั้น มาโน่ โพกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ประกาศรายชื่อทั้งหมด ยี่สิบห้า คนดังต่อไปนี้ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู สมพรยศจากการท่าเรือ ปฏิวัติคำไหมจากเมืองทองยูไนเต็ด กำพลปฐมอัคกุลจากสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ทางด้านกองหลังประกอบไปด้วย เอลิสดาเลาะจากการท่าเรือ เอฟ ซี มานูเอล ทอมเบียจากทูแบงคอกยูไนเต็ด กฤษดากาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี สุพนันท์บุรีรัตน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี จักรพันธ์ไพสุวรรณจาก บี จี ปทุม นิโคลัสมิเคลสันจาก โอ บี โอเดนเซ่ ธีรศรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พีรพัฒน์โนชชัยยาจากทูแบงคอก ส่วนทางด้านกองกลางประกอบไปด้วย ชนาทิพย์สงกสินจากคาวาซากิฟอนตาเล่ พีรดลฉ่ำรัศมีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทิติพันธ์พ่วงจันทร์จากทูแบงคอกยูไนเต็ด ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรจากทูแบงคอกยูไนเต็ด วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากการท่าเรือ ปฐมพลเจริญรัตนพิรมจากการท่าเรือ วีระเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ด พิชาอุทราจากเมืองทองยูไนเต็ด เอกนิษฐ์ปัญญาจากเมืองทองยูไนเต็ด ชานุกุลกาลินจากโปลิศเทโร สุภโชคสารชาติจากคอนสตาโดเรซัปโปโร ส่วนด้านกองหน้าจะมี สาม คนก็คือสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปรเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ด โดยทั้งนี้นักกีฬาทั้ง ยี่สิบห้า คนที่มีรายชื่อจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่ประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ก่อนที่จะเดินทางไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยชุดใหญ่มีดังนี้ นัดแรกคืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีหนึ่ง ตามเวลาประเทศไทย พบกับซีเรียที่สนามชาบับอารีสเตเดียมดูไบ ถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวีและ เอ ไอ เอส พี นัดที่สองคืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทย จะเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่สนามอันนายาสเตเดียม กรุงอาบูดาบี ถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวีและ เอ เอส พี สุดท้ายขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม King Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ